เมื่ออีเด็กเวรที่ชอบบูลลี่คนอื่น ถูกสาปให้กลายเป็นเด็กตัวเล็ก คราวนี้มึงโดนบ้างจะได้รู้สึก สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Standing Up for Yourself เป็นอีกหนึ่งตอนจากซีรีส์ชุด Just Beyond และเรื่องราวจะสนุกสนานแปลกประหลาดขนาดไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลากินวิว เมืองเล็กๆ อยู่กันอย่างสงบเหมือนว่าหลุดออกมาจากฝัน ผู้คนยิ้มแย้มเล่นดนตรีมีน้ำใจ ใช้ชีวิต slow life ทุกคนรักกันดุจญาติมิตร เรียกว่าเป็นเมืองในอุดมคติของใครหลาย ๆ คน แต่ทั้งเมืองนี้มีปัญหาอยู่อย่างเดียว นั่นก็คืออีเด็กโคงเทรเวอร์สันดานเสีย วันนี้มันก็แกล้งมาเหยียบดอกไม้ที่กำลังปลูก แล้วก็บอกว่าอุ๊ยโทษทีนะป้าผมไม่ทันมอง เหมือนว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะอีอีป้าก็ยิ้มเจื่อนๆแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเทรเวอร์ก็บอก see you tomorrow เดี๋ยวกูจะมาเหยียบใหม่อีเด็กเวรนี่แหละตัวปัญหาหนึ่งเดียวของเมืองนี้ข้ามถนนก็ไม่ดูรถรถเกือบซวยจะชนมึง แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าว่ามันขโมยเงินวันนี้พกผัดกระป๋องสีแล้วก็มาถีบจักรยานคนอื่นเล่น มันนั้นแทบจะแกล้งทุกคนที่มันเดินผ่าน ไม่เว้นแม้แต่กับหมาที่ถูกผูกไว้ ถ้าไม่ได้ผูกกูอยากจะรู้มึงจะเก่งแบบนี้ไหมทะเลาะกับหมาเสร็จมันก็มาถึงที่โรงเรียน อันตรายขนาดอาจารย์ใหญ่ต้องทำปุ่มไว้คอยเตือนทุกคนว่ามันมาถึงโรงเรียนแล้ว นักเรียนพอเห็นสัญญาณก็รีบวิ่งหนีเข้าห้อง นี่มึงเป็นคนหรือไคจูวะเนี่ย แม้แต่เด็กที่กำลังขี้ก็ต้องหักไว้กลางลำแล้วก็วิ่งหนีกลับห้อง มันมาถึงก็มาเจออีเด็กเบ้จอมประจบ ดูเหมือนว่าไอ้เทรเวอร์นั้นมันจะตัวใหญ่เกินวัย แถมยังหน้าโหดนั้นทำให้เพื่อนๆทุกคนนั้นกลัวมัน วันนี้มันก็มารับการบ้านต่างๆ ที่มันใจให้เด็กเนิร์ดทำให้ แก๊งเด็กเนิร์ดกลัวจะโดนกระทืบก็เลยต้องยอม อีเทรเวอร์ก็ไล่แกล้งเพื่อนๆไปทุกวิชา วิชาพละก็แกล้งเขวี้ยงลูก dodgeball โดนหน้าไอ้แว่นจนเกิดสลบเหมือดไป ไม่ไปดูเพื่อนแถมยังดีใจอีกด้วย มึงนี่มันใจแอนกลับชาติมาเกิดชัดๆ เหล่าผู้ปกครองก็ทนไม่ไหว แม่ของน้องแว่นก็มาพบอาจารย์ใหญ่ บอกว่าฉันไม่สนใจแต่คุณต้องทำยังไงก็ได้ไล่อีเด็กเวรคนนี้ออกไปจากโรงเรียนที ฉันไม่สนว่าพ่อมันจะเป็นใคร แต่ครูใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะเจนนิสลืมไปแล้วเหรอว่าอีเด็กนั่นมันนามสกุลอะไร มันคือเทรเวอร์ลากิน และโรงเรียนนี้ก็ชื่อโรงเรียนลากินวิว ถ้าไล่มันออกแล้วโรงเรียนนี้จะเอาตังค์ที่ไหน อีแม่ก็บอกว่าได้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะสั่งสอนมันเอง แต่ครูใหญ่ก็เตือนว่าใจเย็นนะเจนนิสโรงงานที่เธอทำงานอยู่ก็เป็นของพ่อมัน อพาร์ตเมนต์ที่เธอเช่าอยู่ก็เป็นของพ่อมันเช่นกัน ถ้าเธอทำอะไรรุนแรงลงไปแล้วล่ะก็ เธอก็ต้องตกงานกลายเป็นคนนอนข้างถนน แถมยังต้องทำให้คนในโรงเรียนนี้ซวยไปด้วยทำใจซะเถอะแค่ลูกมึงกำเดาไหล ดูเหมือนว่าทุกคนในเมืองนี้ก็ต้องทนกับนิสัยแย่ๆของมันต่อไป เพราะว่าพ่อกูมีอิทธิพลช่วยไม่ได้ ต่อมาขณะที่อาจารย์กำลังสอนอยู่ในห้อง เราก็จะเห็นว่ามีนักเรียนกำลังจะย้ายมาใหม่ และดูเหมือนขาของเขาก็จะพิการซะด้วย ย้ายมาห้องไหนไม่ย้ายมาย้ายมาห้องของไอ้เทเวอร์ และเมื่อไอ้เทเวอร์ได้เห็นหนุ่มน้อยคนนั้น มันก็ถึงกับอุทานในใจว่า Holy shit นี่มัน perfect bully guy ชัดๆ เหมาะจะเป็นสนามอารมณ์ของกูจริงๆ นาฬิกาก็เนิร์ดรองเท้าก็เนิร์ดแต่งตัวก็เนิร์ดดีต่อใจอันธพาลวัยใสอย่างกูจริงๆ สมองของเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อคิดคำบูลลี่พอหนุ่มแว่นคนนั้นก็บอกว่าเขาชื่อเอแวนเบอร์เกอร์ขนาดนามสกุลมึงยังหน้าล้อเลยพ่อหนุ่มว่าแล้วไอ้เทรเวอร์ก็จัดการล้อไปหนึ่งดอก บอกว่าให้ตายสินี่นายนามสกุลเบอร์เกอร์จริงๆหรือเปล่าวะเพื่อนพ่อนายชื่อเฟรนช์ฟรายส่วนแม่ชื่อบิ๊กแม็กหรือเปล่าเนี่ยแหม มีน้องก็ต้องให้ชื่อนักเกตคุณครูก็ได้แต่เอือมระอาแต่ก็ไม่กล้าด่าเพราะว่าพ่อมันใหญ่หลังจากเรียนเสร็จก็มีกลุ่มเด็กเนิร์ดมาเตือนพ่อหนุ่มเบอร์เกอร์บอกว่าพวกเรามีเวลาไม่มากฉันต้องรีบมาเตือนนายว่าพวกเราเด็กทุกคนนั้นเป็นเหยื่อสนามอารมณ์ของไอ้เทเวอร์ถ้าอยากอยู่รอดก็ขอแนะนำให้ทำตามที่มันสั่งไม่อย่างนั้นชีวิตนายมีหวังอยู่ยากแน่ที่โรงเรียนนี้แต่พ่อหนุ่มเบอร์เกอร์ก็ดูเหมือนจะไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อยตัดภาพมาที่โรงอาหารพ่อหนุ่มเบอร์เกอร์กำลังจะแดกแซนด์วิชแต่ชะตาชีวิตกูก็ดูเหมือนกำลังจะโดนแกล้งมีเงาหมีควายมายืนอยู่ข้างหลังเงยหน้าขึ้นไปก็พบว่าเป็นไอ้เทรเวอร์มันสั่งให้เบอร์เกอร์เอาของทุกอย่างออกมาจากกระเป๋าแต่เบอร์เกอร์ก็บอกว่ามึงว่ายังไงนะอีลูกกระจอกก็บอกมึงหูตึงหรือยังไงเทรเวอร์เขาสั่งให้นายเอาของออกมาจากกระเป๋าแต่แทนที่พ่อหนุ่มเบอร์เกอร์จะเชื่อฟังแต่โดยดีเหมือนที่เด็กคนอื่นๆนั้นเตือนไว้ให้เชื่อฟังเขากลับลุกขึ้นมาถามว่าทำไมฉันต้องทำตามที่นายสั่งด้วยเด็กๆทุกคนในโรงอาหารก็ถึงกับอึ้งทึ่งเสียวไม่ได้ยินพ่อหนุ่มเบอร์เกอร์ตอบไปอย่างนั้นเทรเวอร์ก็บอกพ่อหนุ่มเบอร์เกอร์ว่าก็เพราะกูสั่งมึงยังไงแหละไอ้แว่นและแล้วพ่อหนุ่มเบอร์เกอร์ก็บอกว่าไม่กูจะไม่ทำตามที่มึงสั่ง oh my god ไม่เคยมีใครกล้าขัดใจมันมาก่อนเด็กๆในโรงอาหารก็ต่างตระหนกตกใจแม่ครัวถึงกับปิดร้านหนีงานนี้มีเฮแน่นอนเด็กบางคนถึงกับไว้อาลัยพ่อหนุ่มเบอร์เกอร์บอกว่างานนี้มึงตายแน่ไม่น่าไปขัดใจมันเลยไอ้เทรเวอร์ก็เริ่มโมโหกำหมัดแง้วบอกว่ามึงทำตามที่กูสั่งซะไอ้แว่นไม่อย่างนั้นกูจะซ้อมมึงให้หนักสุดในชีวิตสมเพชของมึงเคยโดนแต่พ่อหนุ่มเบอร์เกอร์ก็บอกงั้นมึงก็ลองดูแล้วมึงก็จะรู้ความผิดพลาดในชีวิตเป็นยังไงเทรเวอร์ก็บอกมึงเลือกเองนะไอ้แว่นพูดเสร็จก็จัดการซัดหน้าไปหนึ่งทีตัดมาอีกทีเรามาอยู่กันที่คฤหาสน์ของตระกูลลากินหรือก็คือบ้านของไอ้เทรเวอร์เด็กเวรนั่นเองมันกำลังเล่นเกมอย่างเมามันอยู่ในห้อง home theater แต่ตอนนั้นเองก็มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านกูกำลังเล่นเกมมันๆเลยแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครไปเปิดประตูก็เป็นมันเองนี่แหละที่ต้องหงุดหงิดแล้วก็เดินไปดูพอเปิดประตูมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพ่อหนุ่มเบอร์เกอร์ที่เขาไปซัดตาซะเขียวปูดมาพร้อมกับคุณยายที่มาถามมันว่ามึงทำกับหลานกูแบบนี้ใช่ไหมเทรเวอร์ก็บอกใช่แล้วจะทำไมล่ะอีงอกว่าแต่มึงหาบ้านกูเจอได้ยังไงรีบออกไปซะไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจยายก็บอกให้มันนั้นขอโทษหลานฉันซะไอ้เทรเวอร์ก็ยังไม่ยอมแล้วก็ถามยายว่ารู้ไหมว่าพ่อผมเป็นใครพ่อผมคือลิกลากินยายก็บอกต่อให้พ่อมึงชื่อตู่กูก็ไม่สนขอโทษหลานฉันซะไม่อย่างนั้นแกเจอดีแน่เทรเวอร์ก็บอกไปจากบ้านกูซะก่อนที่มึงจะซวยแล้วมึงไอ้เบอร์เกอร์พรุ่งนี้มึงเจอกูที่โรงเรียนแน่ตอนนั้นคุณยายก็ทนไม่ไหวแล้วตอนนั้นเองเธอก็จัดการร่ายคาถาอะไรบางอย่างและแล้วตอนนั้นท้องฟ้าก็เหมือนจะวิปริตแปรปรวนทันใดและนั่นก็นับเป็นครั้งแรกที่หนุ่มเทรเวอร์ได้สัมผัสความรู้สึกกลัวส่วนผู้คนในเมืองก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรมันเหมือนกับสายลมที่อยู่ดีๆก็พัดผ่านมาเหมือนว่าสายลมนี้ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเมืองไปยายกูร่ายมนต์เสร็จไอ้หนุ่มเบอร์เกอร์ก็บอกไอ้เทเวอร์ว่ากูเตือนมึงแล้วนะแต่มึงไม่ฟังเองมันก็ตื่นกลัวรีบปิดประตูเข้าบ้านไปตอนนั้นที่มื้ออาหารค่ำของบ้านไอ้เทเวอร์เราก็จะได้พบกับพ่อมันที่สันดานก็ดูเหมือนจะไม่ต่างจากลูกบ่นให้ลูกฟังว่าวันนี้พ่อไม่อยากจะเชื่อว่าวันนี้มีพนักงานคนหนึ่งกล้าเข้ามาต่อว่าพ่อเรื่องที่ลูกไปแกล้งลูกของเขาเทรเวอร์ก็โกหกว่าเปล่านะพ่อมันเป็นแค่อุบัติเหตุตอนนั้นแม่เลี้ยงสาวสวยของไอ้เทรเวอร์อย่างเครนดาที่ดูเหมือนว่าเธอจะมีความดีอยู่ในจิตใจ ก็บอกว่าเธอนั้นสงสารเด็กที่ถูกเทรเวอร์แกล้งมากกว่า เคนด้าบอกกับริกว่าพอจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะขอร้องให้เทรเวอร์นั้นลดความก้าวร้าวลงอีกนิดแต่เอริกพ่อมันก็บอกว่าไม่ก้าวร้าวก็โดนคนอื่นแกล้งสิฉันสอนลูกมาแบบนี้ เคนด้าก็ได้แต่เอือมสันดานพ่อกับลูกที่เชื้อไม่ทิ้งแถวคืนนั้นขณะที่เทรเวอร์กำลังดู YouTube มันก็กำลังสนุกกับความเจ็บปวดจากคลิปของชาวบ้านแต่แล้วมันก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากด้านนอกเปิดออกไปดูก็กำลังเห็นกระแสลมพัดอย่างฉวัดเฉวียงและคล้ายจะได้ยินเสียงของหญิงแก่เขาเบาๆลอยมาตามลมมันก็กลัวขี้หดตดเหม็นแล้วก็รีบกลับเข้าไปนอนเช้าวันต่อมาเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้นมันก็เดินขยี้ตาเดินไปที่กระจกแต่พอมันได้เห็นใบหน้าและรูปร่างของตัวเองนั้นมันก็ต้องถึงกับตกกระจายจากร่างกายที่เคยสูงใหญ่ไซส์หมีควายกลับกลายเป็นหนุ่มตัวเล็กแบบงงๆทรงโนบิตะตอนนั้นพ่อเขาเรียกไอ้เทรเวอร์ก็พยายามหลบหน้าเพราะไม่รู้ว่ามันจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงแต่ดูเหมือนลึกๆไอ้เทรเวอร์ก็จะรู้ว่าสาเหตุที่มันต้องตัวหดเล็กลงแบบนี้ก็เป็นเพราะอีคุณยายวรนาถของไอ้เบอร์เกอร์แน่นอนที่มาสาปกูเมื่อวานเทรเวอร์จึงรีบแต่งตัวและวิ่งหนีออกจากบ้านวันนี้ก็เผลอไปเหยียบดอกไม้ของคุณป้าคนนั้นอีกครั้งถึงแม้ครั้งนี้จะเป็นอุบัติเหตุจริงๆแต่คำสาปของคุณยายก็ดูเหมือนจะทำงานตอนนี้ดูเหมือนทุกคนพร้อมจะสาดอารมณ์โมโหใส่ไอ้เทรเวอร์มึงเหยียบดอกไม้กูกูก็จะเหยียบหน้ามึงตอนนี้ทุกคนในเมืองที่เขาเคยแกล้งไว้ดูเหมือนจะไม่สนใจแล้วว่าพ่อมึงจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนวันนี้กูขอเล่นมึงให้สาสมกับที่มึงเคยทำไอ้เทรเวอร์ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากสับให้ตีนแตกเลยน้องชายมันก็หนีมานั่งหน้าบ้านที่มีหมาที่มันเคยแหย่แต่คราวนี้ก็ดูเหมือนจะซวยเพราะหมาไม่ได้ผูกน้องหมาก็จัดการง่ำน่องมันไปหนึ่งทีจากนั้นมันก็รีบมาที่โรงเรียนเพื่อตามหาพ่อหนุ่มแว่นเบอร์เกอร์ตอนนั้นเองเด็กในโรงเรียนทุกคนก็ดูเหมือนจะจำมันได้และพยายามจะคิดบัญชีกับมันเพราะว่าโดนมันบูลลี่มานานแสนนานขณะที่ไอ้เทรเวอร์กำลังจะโดนรุมประชาทัณฑ์ตีนตอนนั้นเองพ่อหนุ่มแว่นเบอร์เกอร์ก็เดินมาบอกให้ทุกคนนั้นหยุดนักเรียนคนอื่นก็บอกว่าเขาสมควรจะโดนแล้วแต่เบอร์เกอร์ก็บอกว่าถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะทำเรื่องเลวๆไม่ต่างอะไรเหมือนที่เขาเคยทำหนุ่มเบอร์เกอร์ช่วยเขาลุกขึ้นและพาเขากลับไปที่บ้านไอ้เทรเวอร์ก็พยายามขอโทษและสัญญาว่ามันจะไม่ล้อเลียนใครอีกจะไม่หาเรื่องใครจะไม่ทำร้ายใครฉันสาบานและเขาก็ขอโทษเบอร์เกอร์ที่เคยต่อยจนตาปูดอ่อนวอนให้คุณยายเสกให้เขากลับมาตัวใหญ่เหมือนเดิมคุณยายมองหน้าเบอร์เกอร์ก็ดูเหมือนเบอร์เกอร์จะให้อภัยเธอก็เลยสั่งให้มันนั้นลุกขึ้นและยายก็สอนไอ้เทรเวอร์ว่าสิ่งที่เราทำกับคนอื่นก็เหมือนกับที่เราทำกับตัวเองถ้ารักคนอื่นเธอก็จะรักตัวเองถ้าทำร้ายคนอื่นคนอื่นก็จะทำร้ายเธอเหมือนกันมันก็บอกว่ามันเข้าใจแล้วตอนนั้นเองคุณยายก็ร่ายมนต์ถอนคำสาปให้กับไอ้เทรเวอร์และบอกมันว่าพรุ่งนี้หลังจากที่เธอตื่นขึ้นตอนเช้าโลกก็จะกลับไปเป็นอย่างที่ควรเทรเวอร์ก็ขอบคุณและบอกว่ามันจะไม่ลืมบทเรียนนี้คืนนั้นมันกลับมาถึงบ้านเข้านอนอย่างมีความสุขอดใจรอที่จะให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วและแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นพอมันตื่นมาร่างกายมันก็กลับมาใหญ่ไซส์หมีควายเหมือนเดิมแต่แทนที่มันจะสำนึกผิดมันกลับบอกว่าได้เวลาเอาคืนเล่พวกเด็กเนิร์ดแข็งข้อกูจะอัดพวกมึงให้เละเขารีบเดินออกจากบ้านสุดหรูด้วยความโมโหอยู่เต็มอกโดยที่ไม่ทันสังเกตเลยว่าหน้าบ้านมึงปิดป้ายขายไปแล้วและชื่อเมืองจากที่เคยชื่อลากินวิลตอนนี้ได้กลายเป็นเบอร์เกอร์วิลไปที่เรียบร้อยเช้านี้มันก็เดินมาแกล้งเหยียบดอกไม้ของอีป้าเหมือนเดิมแต่แล้ววันนี้คนงานจัดสวนกลับไม่ใช่อีป้าเงยหน้ามาอีกทีกลับเป็นพ่อของมันเองพ่อมันก็ถามลูกทำแบบนี้ทำไม ไอ้เทเวอร์ก็งงแล้วก็ถามพ่อทำไมพ่อต้องทำงานด้วย พ่อมันก็บอกว่านี่เอ็งพูดบ้าอะไรของเอ็งพ่อก็ต้องทำงานให้กับคนตระกูลเบอร์เกอร์สิลูกตอนนั้นพ่อก็ชี้ไปที่ป้ายชื่อเมือง จากเมืองลากินวิวที่เคยเป็นของพ่อมัน ตอนนี้ได้กลายเป็นเบอร์เกอร์วิวไปที่เรียบร้อย แม่เลี้ยงสุดสวยที่มันเคยคั่ว ตอนนี้ก็ไปคั่วอยู่กับหนุ่มอื่นเรียบร้อย และอีพ่อก็ยื่นถุงมือให้กับไอ้เทรเวอร์ บอกให้รีบมาช่วยกันทำงานวันนี้ยังอีกยาวไกล มันก็ได้แต่ร้องตะโกนยินยอมรับความเจ็บปวด และเมืองนี้ที่เคยเป็นเมืองแห่งความฝัน ที่ต้องทนกับข้อเสียอย่างเดียวนั้นก็คือไอ้เทรเวอร์ บัดนี้ก็ได้น้องเบอร์เกอร์มาแทนที่ และดูเหมือนเมืองนี้ก็จะมีความสุขขึ้นมาอีกนิด และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอน Standing Up for Yourself คนที่ชอบบูลลี่คนอื่นไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือว่าคำพูด สักวันพวกเขาก็ต้องได้รับผลลัพธ์ของการกระทำแล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีวิธีจัดการกับไอ้พวกชอบบูลลี่คนอื่นยังไงสำหรับตอน Standing Up for Yourself ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.8 คะแนน ถ้าเพื่อนๆชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมถึง 1 ล้าน Subscribe ไวๆด้วยนะครับ หรือใครอยากจะ donate ซื้อขนมซื้อน้ำประทังชีวิตก็สแกน QR Code หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมิสันโตมิโหสาเกาลิกันดาดอมิโฮมิโฮมิเฮสตังมิกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ